บ้านโป่งสถานีบ้านโป่งรถสถานีความโปรดใจขึ้นลงจากบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นลงจากรถด้วยครับชานชาลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับ
ผู้โดยสารหนาแน่นมากครับ
และระมัดระวังอันตรายขณะ ก้าวขึ้นลงจากรถด้วยครับ ที่สถานีบ้านโป่งที่สถานีบ้านโป่งรถสถานีความโปรดใจขึ้นลงจากสถานีบ้านโป่งโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นลงจากรถด้วยครับชานชาลาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านนะครับ และโปรดระมัดระวัง อันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากรถด้วยครับ รถจอดเทียบชานชาลาสถานี Banpong นะครับรถเร็วขบวนที่169นะครับต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานียะลานะครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับขอความกรุณาท่านผู้โดยสารนะครับโปรด อย่าใช้บริเวณบันได ทางขึ้นลงนะครับหรือบริเวณข้อต่อนะครับของขบวนรถเป็นที่การโดยสารนะครับเนื่องจากท่านอาจจะเกิดอันตรายร้ายแรงได้นะครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับขอความกรุณาท่านผู้โดยสารนะครับโปรดอย่าใช้ บริเวณบันไดขึ้นลงนะครับหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่การโดยสารนะครับเนื่องจากท่านอาจจะได้รับ รถเร็วขบวน169นะครับออกจากสถานี Banpong ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารสถานี โพธารามราชบุรีปากท่อเพชรบุรีเป็นสถานีต่อไปครับสถานี Banpong ในนามของการรถไฟ ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางขอผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าโอกาสครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ